หยุดใช้เงินไร้สาระไปกับ iPhone IO เครื่องบินรบเรือดำน้ำใดๆ เอาเงินก้อนนี้มาตั้งชุดเฉพาะกิจเยียวยาด่วนคนจะอดตายอยู่แล้ว ที่เป็นประเทศที่เจริญแล้วเจริญในศีลเจริญในธรรมด้วยเจริญที่จะดูแลประชาชนของเขาแล้วโอนเงินเดือน 70% ให้เข้าในบัญชีคุณตามระบบเลยประเด็นก็อยู่ที่ว่าคุณต้องมีสมองอะค่ะ ผู้นำที่ดีไม่ใช่ผู้นำที่พูดแต่ด้านดีผู้นำที่ดีคือผู้นำที่พูดความจริง อันแรกคือแพร่เร็วอันนี้ไม่เดาแพร่เร็วชัวร์อันที่สองหนีวัคซีนเนื่องจากมันทำศัลยกรรมมา50กว่าตำแหน่งหนีแน่นอนเพราะทหารจับมันไม่ได้ข้อที่3รุนแรงหรือไม่อันนี้ต้อง wait and see ถ้ามันไม่น่ากลัว WHO ไม่ push มันเข้าไปอยู่ใน VOC VOC ย่อมาจาก Variants of Concern แปลว่าเป็นการเตือนภัยขั้นสูงสุดถามว่าถ้ามันชิลเหมือนที่ผู้นำเราบอกเขาจะ action แบบกรี๊ดแตกประสาทบ้ากากอย่างนี้ไหมแล้วทุกคนบอกว่ามันเหมือนไข้หวัดใหญ่ชิลอย่าตื่นตระหนกอย่าไปฟังคนอื่นด้วย นั่นแหละคำเดียวของคำว่า e-single command การเปิดประเทศเสรีเลยเนี่ยไม่ใช่ผลดีอีกต่อไปคุณรับมือกับ consequence มันไม่ไหวหรอก กลับไปมีระบบกักตัว เพราะว่าฮ่องกงก็เจอตอนกักตัวทุกประเทศที่เขาเอาอยู่ตอนนี้เจอเพราะกักตัวกลับไปมีระบบ quarantine และเป็นรัฐสวัสดิการไม่ใช่ quarantine ทีเสียที 4-5 หมื่นในการเปิดประเทศคือการ semi กลับมากักตัวและการกักตัวต้องมีรัฐสวัสดิการคือ ASQ ต้องมีปิด sandbox ทั้งหมดกลับมามีระบบกักตัวกลับมามีระบบ tracking และหมอขอเรียกร้องประชาคมโลกเลยนะคะไม่ใช่เฉพาะประชาชนไทยไม่ใช่เฉพาะรัฐบาลไทย Fit to Fly ก่อนขึ้นเครื่องบินต้องมีผล PCR ใน 24 ชั่วโมงไม่ใช่ 72 เพราะว่าอเมริคอนพิสูจน์แล้วว่า 3 วันตอนแรกมันลบ 3 วันถัดมามันบวกดังนั้น 72 ชั่วโมงไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมแล้วค่ะในการทำ Fit to Fly ทำไมสนามบินต่างประเทศทำไมสนามบินที่อเมริกาเขา2 ชั่วโมงเอาผลเข้า message ได้ทำไมต้องเป็นอย่างนั้นแล้วทำไมเราต้องรอ 24-48 ชั่วโมงแต่อันนั้นถามว่าแพงไหมแพงก็ต้องเรียกร้องถึงประเทศที่แพงทำให้มันถูกลงให้หน่อยและก่อนที่จะขึ้นเครื่องบินเช็คอินเราไปสนามบินก่อน3 ชั่วโมงใช่ไหมเช็คแล้ว PCR ตรงหน้าสนามบินทุกสนามบินต้องมี PCR นี้ถ้าคุณอยากจะเปิดการท่องเที่ยวคุณอยากจะเปิดการเดินทางคุณอยากจะเปิดการ communication คุณอยากจะเปิด transportation ให้ได้ทั้งหมด กลับมาเหมือนเดิมคุณต้องทำ PCR ตรงเคาน์เตอร์เช็คอิน แล้วตอนก่อนคุณจะขึ้นเครื่องผล PCR คุณมาต้องเป็นอย่างนั้นเลยทุกคนก่อนที่จะก้าวเข้าสู่เครื่องบินน่ะแยง ATK มันให้หมดทำไมต้องมานั่งเถียงกันว่า PCR หรือ ATK หรือ PCR ATK ก็พอมั้งไม่ต้อง PCR คำตอบก็คือว่าใช้เงินไปกับเรื่องสาระได้มากมายก่ายกองกับ ATK จิ้ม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 เนี่ยหมอไปถ่ายรายการทุกรายการเขาก็จิ้มหมอทุกรายการก่อนเข้าสตูดิโอแล้วมันจะเป็นอะไรมากไม่ทราบในการจิ้มทุกคนก่อนที่จะขึ้นเครื่องบิน ATK ตอนนี้เหลือชุดนึงไม่กี่สิบบาทเพื่อเสียน้อยเสียยากอะโลกใบนี้ หยุดใช้เงินไร้สาระไปกับ iPhone IO เครื่องบินรบเรือดำน้ำใดๆและเอาเงินก้อนนี้มาตั้งชุดเฉพาะกิจเยียวยาด่วนคนจะอดตายอยู่แล้ว รู้สึกว่ามันจุ๊บจิ๊บหยุมหยิมแล้วรู้สึกว่าคนไทยเหมือนขอทานไหมคะหมอในฐานะผู้ประกอบการบอกเลยว่ายังไม่ได้เยียวยาสักบาทเดียว
คุณหมอเคยมีประสบการณ์การใช้คนละครึ่งหรือยังคะ
ไม่เคยค่ะเพราะว่าหมอไม่เชื่อใจรัฐบาลคือหมอพูดเลยว่า1คนละครึ่ง2เราชนะ3อะไรที่เขาให้เงินจุกจิกจุกจิกอะหมอไม่เอาแล้วหมอไม่โหลดสักแอป ทำไมข้อแรกเลยหมอไม่เชื่อใจรัฐบาลหมอไม่อยากให้ข้อมูลของหมอเข้าไปอยู่ในระบบของรัฐบาลค่ะหมอไม่เชื่อใจอ่ะก็ในเมื่อหมอไม่เชื่อใจฉะนั้นเงินตรงนี้หมอไม่เอาก็ได้ทำไมอเมริกาเยอรมันยุโรปทุกที่ที่เป็นประเทศที่เจริญแล้วเจริญในศีลเจริญในธรรมด้วย เจริญที่จะดูแลประชาชนของเขาเจริญแล้วเขาทำได้เขาทำได้โดยการที่คุณอยู่บ้านนะเราไม่ได้ขอความร่วมมือเราโอนเงินเดือน 70% ให้เข้าในบัญชีคุณตามระบบเลยทำไมเขาทำได้และทำไมเราจะต้องมานั่งดีเบตกันเรื่องนี้ ถ้าคุณโอนเงินเดือน 70% ให้ทุกคนน่ะหมอเชื่อว่าทุกคนอยู่บ้านไม่มีใครอยากจะออกมาตายหรอกไม่เห็นต้องขอความร่วมมือและไม่ต้องตั้งโพเดียมด่าประชาชนนะคะทุกประเทศที่เขาเจริญแล้วและเขาบริหารดีด้วยประชาชนก็ด่านักการเมืองทุกวันสิ่งที่นักการเมืองทำคือนำคำด่าประชาชนไปปรับปรุงเพราะว่าคุณกินเงินภาษีประชาชนคุณเป็นพนักงานของประชาชนที่ต้องดูแลประชาชนเปลี่ยน mindset ใหม่ค่ะว่าประชาชนอยู่ใต้คุณน่ะประเด็นก็อยู่ที่ว่าคุณต้องมีสมองอะค่ะ ในการบริหารถ้าคุณคิดว่าคุณ single command ไม่ได้คุณต้องแบ่งงานให้คนอื่นทำเช่นจำกัดการเข้าร้านสะดวกซื้อจำกัดการเข้าห้างคุณคำนวณไปเลยว่ากี่ตารางฟุตเข้าได้กี่คนและจำกัดจริงๆไม่เอื้อผลประโยชน์ต่อกลุ่มนายทุนทุกกลุ่ม ถ้าคุณไม่ทำแบบนี้มันจะกลายเป็นคนรวยรวยขึ้นคนจนตายเรียบเป็นโมเดลแอฟริกาคุณเอาไหมคุณคิดจะรวยวันนี้แล้วให้เขาแช่งด่านามสกุลคุณไปทั้งชาติอย่างนั้นเหรอ ประชาชนที่รักคะใส่หน้ากากล้างมือ อย่าเดินทางถ้าไม่จำเป็น ขอร้องประชาชนว่า ลดการเจอให้ได้มากที่สุด คุณอย่าชะล่าใจ เพราะโอไมครอนมา แล้วมันติดตอนนี้คนไทยติดไป 2 ล้านกว่าคนเดลต้า แล้วถ้าโอไมครอนมาแล้วติด 10 ล้านคนคุณเอาไหวเหรอ กับคุณจะมองพรุ่งนี้หรือคุณมองว่าคุณจะมีชีวิตอีก 5 ปีข้างหน้า ผู้ประกอบการดูแลลูกน้องดุจดั่งครอบครัว วันที่ดีๆเขาทำงานให้ท่าน ในวันแบบนี้เราต้องจับมือกันผ่านไป ถ้ารัฐบาลไม่ดูแล หมอให้เด็กทุกคนใน KKC คลินิกตอนนี้ทำงานทุกอย่างที่ work from home ได้ work from home ให้หมด การตลาดการใดๆ ประชุมซูมทุกอย่าง สิ่งที่ work from home ไม่ได้อย่างเช่น หมอฉีดหน้าคนไข้มันจะ work from home ยังไงทำให้น้อยที่สุดตรวจ ATK ของหมอนี่ถึงขั้นไม่ให้กินน้ำในคลินิกเลยนะคะ ไม่ให้ถอดหน้ากากเลย ในคลินิก clean มากทำ big clean สะอาดใดๆ มาพ่นฆ่าเชื้อวัดอุณหภูมิทุกอย่างต้องเป๊ะ เป๊ะจนเขาว่าเราไม่ได้ว่าเราไม่เป๊ะ เพราะว่าเรามีผู้นำที่เรามีช่องโหว่นิดเดียว เขาเอาความผิดทั้งหมดมาโยนใส่เราเลยนะ